เมื่อลงทะเบียนเรียบร้อยแล้วขอเรียนเชิญบริเวณที่นั่งรับรองทางด้านในได้เลยนะคะสำหรับท่านใดที่ต้องการเข้าห้องน้ำ ประจำปี 2568 ในวันนี้นะคะ ซึ่งในวันนี้ได้รับเกียรติจากท่านผู้มีเกียรติหลายท่านทีเดียวค่ะที่เกียรติเดินทางมาร่วมแถลงข่าวในวันนี้ด้านบนเวทีนะคะ ท่านแรกค่ะ ขอเรียนเชิญท่านพลตำรวจโทคำรณวิทย์ ธูปกระจ่างท่านนายกองค์การ ท่านที่สองนะคะ กราบนมัสการพระอาจารย์
การผลิตการทำลูกหนูแต่ละอันเนี่ย ในอดีตเนี่ยเขาโอ้โห ตำกันนะต้องใช้คนไม่ต่ำกว่า 30-40 คนนะกว่าจะผลิตมา
เดี๋ยวต้องมาทำงานลูกหนูเก็บป้ายตาย ถ้าใช้ไฟแบตเตอรี่ ไฟ DVC เนี่ยบอกแล้วมันไม่ช็อตช็อตก็ไม่
นะคะเราจัดเป็นประจำทุกปีจนเป็นเทศกาลประเพณี มาแล้วแหละ17 ปี เป็น งานแรกและงานเดียวในของประเทศไทยนะคะ จะบอกว่าเป็นงานเดียวในโลกก็ได้ค่ะนะคะ ซึ่งชมงานแล้วนะคะ ก็มาสัมผัสกับอาหารต่างๆ ซึ่งจังหวัดปทุมธานีของเรานะคะ ได้ชื่อขึ้นชื่อว่าเป็นนะคะ มาตั้งแต่สมัยอยุธยาอยู่มากมายนะคะ หรือว่าจะเป็นวัดที่ใหญ่ที่ใหม่ขึ้นนะคะ
ท่องเที่ยวและกีฬาจังหวัดปทุมธานีนะคะ ในคำถามต่อไปนะคะ ขอเรียนสอบถามนะคะ ท่านรัศมาธาริเกตท่านวัฒนธรรมจังหวัดปทุมธานีนะคะ ในส่วนสำหรับใน ทีมที่2ค่ะ วัด A8 ค่ะ A8 นะคะ ให้ท่านผู้เกียรติทุกท่านนะคะ ถ่ายภาพเก็บไว้ได้นะคะ ในส่วนของสาย A นะคะ สาย B นะคะ วัดบางกุฎีทองนะคะ กับหัวค่ะพี่พลค่ะ B6 ค่ะ B6 นะคะ และน้ำทีมต่อไปค่ะ ในวันนี้ต้องขอขอบพระคุณไปยังพี่ๆสื่อมวลชนทุกท่านในโอกาสนี้ด้วยนะคะ
พิเศษยังไงบ้างครับ
คือต้องเข้าใจนิดนึงนะว่า เราเนี่ยจัดการแข่งขันจรวดมอญเนี่ยนะในปีนี้จรวดมอญหรือ ลูกหนู นะฮะที่มันมีจุดมันประเพณีมันยาวนานมาแล้วแต่มันหายไปเรากลัวจะหายไปแล้วก็ประเพณีเดิมนั้นเนี่ยมันจัดแข่งกันเฉพาะเวลาท่านเจ้าอาวาสหรือพระภิกษุสงฆ์ที่มีพรรษาสูงๆมรณภาพอะนะฮะแต่ตอนนี้มันไม่มีแล้วสมัยเนี้ยนานถ้าไปคอยแบบนั้นเนี่ยมันหายไปแน่ นะครับตอนนี้อบจ.เราเริ่มต้นมาที่จริงทางวัฒนธรรมจังหวัดเนี่ยมันก็มีจุดมาแต่เดิมอยู่แล้วแต่มันก็ไม่บูมแล้วก็งบประมาณที่จัดมันก็เริ่มจะขัดสน นะครับใน2 ปีที่แล้วเราก็เลยผมเลยเริ่มต้น นะครับเราคิดว่าเอ๊ะมันเป็นเสียงตอบรับจากพี่น้องประชาชนดีแล้วมันก็ใช้ทุนไม่มากแต่ปีนี้เนี่ยเราจัดพอปีที่2ปีที่แล้วเนี่ยมันดีขึ้น นะครับแต่ปีนี้เราก็มีแนวคิดว่าอย่าง ประเพณีบั้งไฟทางอีสานต่างๆเนี่ยแต่อันนี้มันประเพณีจรวดมอญแล้วมันจะตื่นตาตื่นใจถ้ามีวิ่งทั้งกลางคืนและก็กลางวันให้พี่น้องประชาชนได้สนใจเปรียบเทียบนะกลางคืนเนี่ยมันจะตื่นเต้นเห็นลูกไฟวิ่งแต่ขณะเดียวกันเราก็ต้องเพิ่ม ระบบรักษาความปลอดภัยเข้าไปซึ่งปัจจุบันเนี่ยมันไม่น่ามีปัญหาแล้วล่ะ นะครับก็เลยคิดว่าที่จะเพิ่มขึ้นมาแล้วปีนี้รางวัลเราสูง นะครับเราตั้งงบประมาณให้แล้วก็มีค่าไปเตรียมทีมทั้งหมดนะครับเพราะนั้นผมเชื่อว่าเรามีถ่ายทอดสดด้วยนะฮะเพราะนั้นในปีนี้เนี่ยเชิญชวนพี่น้องประชาชนมาเที่ยวมาชมจรวดมอญหรือลูกหนูในอดีต นะครับแข่งขันกันอย่างไรมีจัดทำปราสาทอย่างสวยงามอย่างไรนะแข่งขันใครชนยอดปราสาทยังไงมันจะตื่นเต้นตื่นตาตื่นใจนะ